สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 3 เมษายนครับ มาเบิ่งงัวท้องเด้อ งัวท้องกับบ่าวตึ๋งครับพี่น้องครับ แม่นี่ท้อง 6 เดือนครับ ความสูงอยู่ที่ 140 40 บวกครับพี่น้องครับ ลูกสองคาท้องเด้อ เปิดไว้ 27,000 เท่านั้นครับ ส่งฟรีกะ 200 โลคือเก่าครับ งัวสดแฮงครับ ประกันท้องเด้อ ตัวนี้ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นงัวลูกสองคาท้องครับ ลำตัวยาวดีครับ นมสี่เต้าครับ เล็บข้อเท้าก็งามอยู่ครับ เล็บงามเด้อ หน้าขา แข้งขาดีเบิดครับ งัวประกันท้องครับ อยู่ที่ 6 เดือนครับพุ้นนะ โอ้ย ยาวอัดลาดแดงจึ่งขึ่งครับ แดงซ้ำๆ เลยครับ แดงซ้ำๆ ลำยาวๆ เลย 27,000 ครับ ไผเห็นคลิปนี้กะฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งครับ งัวสดครับ อนาคตให้ลูกได้อีกหลายโตครับ แม่นี่ครับ จมูกสีดำครับ บ่ฉีกบ่แหว่ง ดังคมๆ เลย ดังคมๆ นี่ ลูกสองคาท้องครับ 27,000 ครับ เห็นคลิปนี้ก็โทรมาครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 3 เมษายนครับ พุ้นนะ ยาวอัดลาดครับ เพศสีดำ เพศสีดำ นมสี่เต้า เบิ่งครับ เพศครับ ไปทางพุ้นนี่ล่ะ ไปทางพุ้น งัวน่าเลี้ยงอีกหนึ่งโตครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ มีงัวท้องมาฝากหนึ่งโตครับ ฮู้ดีครับ นิสัยครับ เชื่องดี เชื่องดี ฮู้ดีครับ จับได้บายได้เด้อ คุณพ่อคุณแม่ จับได้บายได้ครับ งัวตัวนี้ บ่ซนครับ บ่ซน บ่ดื้อ บ่ซน งัวเชื่องๆ ครับ นี่ จับให้เบิ่งเลยนี่ 27 ครับ 27 พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่าวตึ๋งเกาะมือเดียวก็อยู่ งัวดังอ่อนๆ งัวประกันท้องครับ นอกตั้งโจโก้ ขวัญจับดี ลำโตยาวดี พุ้นน่ะ แข้งขาดีเบิดครับ ถกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้วครับ 15 มื้อประกันท้องให้นำครับ ไปทางพุ้นนี่ละ ท้อง 6 เดือนแล้วครับ ตรวจท้องเรียบร้อยเด้อ ตรวจท้องเรียบร้อย ไผหางัวท้องครับ ราคาน่าเลี้ยง น่าซื้อน่าเลี้ยงครับ พู้น ลำยาวแฮง ลำยาวแฮงครับตัวนี้ ไปทางพุ้นละ ไป ย่างวนอยู่นี่ละ สนใจโทรมาครับ หาบ่าวตึ๋งได้ครับ งัวเป็นตาเลี้ยง งัวท้อง งัวสดดี ท้องอยู่ที่ 6 เดือนแล้ว ลูกสองคาท้องครับ สูง 140 บวก นี่งัวดี บ่มีปัญหาครับ แข้งขาถือว่าใช้ได้โอเคครับ กีบเล็บข้อเท้าโอเค น่าเลี้ยงครับตัวนี้ น่าเลี้ยง ให้ลูกได้อีกหลายโตครับ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษขออภัยครับ อันนี้คือไอเด้อครับเด้อ สมัครครับ นี่ นี่ จับให้เบิ่งเลย คุณพ่อคุณแม่ จับให้เบิ่งเลยครับ งัวฮู้ดีครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ นี่ ยืนงามๆ อีหล่า ยืนงามๆ บรรยากาศช่วงเช้าครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ อ้าว สนใจก็โทรมาครับ เห็นคลิปนี้ก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้เลยครับ อยากได้งัวท้องไปเลี้ยงครับ ท้องอยู่ที่ 6 เดือนครับ สูง 140 บวก ลูกสองคาท้อง แข้งขาดีเบิด นมสี่เต้า ประกันท้อง ประกันขาทกขาถอน 15 มื้อ นี่ น่าเลี้ยงครับ น่าเลี้ยง ราคานี่ 27 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปครับ สวัสดีครับผม